ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
กูเกลียดเจียกมึงกับเพื่อนตีนี้เป็นเรื่องไงวะฮะ
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม kyoyakunch ครับผมกับ mrteekung ครับผม
เย้
เย้
วันนี้เราก็กลับมาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะจ๊ะก็คืออยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าไอ้โปรเจกต์ Lucky Block เนี่ยมันจะมาทุกสัปดาห์เหมือน Murder เหมือนกันนะครับนะนั่นแหละมันมาทุกสัปดาห์จบนะสัปดาห์จบไหมเข้าใจไหม
สัปดาห์ก็คือวันไหนก็ได้นะฮะในหนึ่งสัปดาห์จะมีหนึ่งคลิปแน่นอนครับผมแต่ว่า
ใช่แต่ว่าถ้าบอยไม่อยู่ก็จบเลยครับ
Murder ก็เช่นกัน ก็ถ้าใครอยากให้พี่บอยมา cast ก็กดไลค์กด subscribe ช่องพี่บอยซะ
ใช่ก็จะลากบอยมาได้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่บอยเพื่อจะเป็นกำลังใจพี่บอยมาด้วยนะครับเอาช่องกูไปให้กำลังใจบอยเฉย
เออใช่ใช่นะครับ
บอยมันไม่อัดนะบอยมันโง่นะไม่อัดโง่โง่
โอ้ยโอ้ยก็คือตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งก็คืออาจจะเสียงดังไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว
ใช่ครับผมเมื่อก่อนแค่ตอนเช้าไงหน้าด้าน ไมเคิลหัวบอยเมื่อก่อนมึงไมมึงเห่อบอยมาก
มาพอมึงอะ โอเค Lucky Block ที่เราเปิดในวันนี้คือ
โอเค ภูเล่าน่าจะภูเล่ามั้งอ่านไม่ออกฮะมันอ่านยากมากเลย
ฮะ ชอบกินเหล้าอ่ะ
ไม่ใช่ชอบกินเหล้าเอ้ยมีหมาด้วยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมีหมาอยู่ในเกมหมาอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
มานี่
โอ้โห เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันเด้งเลยโอเคเอาดีๆแล้วนะฮะโอ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมเวลามันตีแล้วมัน drop ของเนี่ย กูคิดถูกไม่ได้ที่แจกดาบนี่แหละเดี๋ยว
เฮ้ย
ของกลางของกลางยึ
เดี๋ยวของกูของกูของกู
ดของกลางของกลางไม่ได้ของกลาง โอเค ก็วันนี้เรามาเปิดเอ้ยเอาได้เอาก็ได้ไม่ใช่ของกลางเอาก็ได้อ่ะเดี๋ยวเพิ่งเปิดสิเหมือนมึงรีบอ่ะอ๋อพอทุบแล้วไม่ได้ชุดใช่ไหมนี่ดอกมาแล้ว
เอาหน้านี้
อ๋อได้เพชรโอเคครับผมก็วันนี้เรามาเปิดสู้กับ All for One นะครับซึ่งเป็นตัวร้ายจากหนัง Hero Academia นะครับซึ่งที่เราเปิดสู้กับเดงูแล้วก็ All Might เนี่ยฮะเราเนี่ยเราก็มาสู้กับ All for One กันนะฮะ
All for one All for one ก็คืออัตลักษณ์ของมันแหละผมไม่ค่อยแน่ใจผมดูไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว2
ลิ้นพัน
ปีที่แล้วก็ลืมไปแล้วนะ
คือมันดูตั้ง3 ซีซั่นมันยังไม่รู้จักตัวเนี่ยทุกคนคิดเอาแล้วกันนะเราก็ตามวิธีครับผมแลกกันเปิด
ก็
Lucky Block เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวอันนี้ของมึงอันนี้เป็นของกูนี่ของมึงอ่ะมึงเปิดกล่องหลังโอเค อันนั้นแหละเฮ้ยได้ stick มา
นี่เมื่อกี้ลักเก็ตบล็อกบวกร้อยเลยด้วยเมื่อกี้
stick เนี่ยมันต้องเอาไปค้ากับเพชรที่เปิดที่บอยขุดได้เมื่อกี้เว้ยเออนั่นแหละเออ แล้วตอนนี้โต๊ะ craft มันอยู่ในห้องเว้ยเดี๋ยวลองไป craft ดูก่อน
ใช่ ก็คือเราสองคนคือแบบก๊อตอะก็คือแบบอ่ำ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ของเลย
ดาบไปเอาดาบไป ดาบ damage แรงมากคือแบบตี All for One รอบเดียวที่แบบมีแตกอย่างนี้เลย เปิดแล้วดีกว่าเอ้ย
เอาประมาณ จะไม่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห
เฮ้ยหมา กระเห่า
ฮัลโหลพี่ครับฮัลโหลเอ้ย
มันอยู่ไหน มันมีกี่ตัววะ
เอาตายแล้ว โอ้โหมันเอาเดี๋ยว ปิดแม่งเลย
ก็เอาบ้าน
บ้านเป็นไรอ่ะบ้านเป็นไร ไหน
เป็นบ้าน
อ๋อกวนตีแล้วเนี่ย <laughs> หนูว่าบ้านพัง
หานิ้วแก
โอ้ย ไปออกมาจากไหนวะคือตีดาบแล้วมัน drop เหรอวะโกงจังวะจบละอุ้ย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 ตกใจหมดเลย
ไหน โอ้ทีทำไมดวงมึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
<laughs> ดวงโชคดีใช่ไหมไม่ต้องชมหรอกเขินเลย
ทำไม ดวงมึงอับปี
<laughs> เมื่อกี้เราฆ่า Wither ได้เรามาบวกอันนี้ดีกว่า lucky block อันนี้เป็นกล่องลอยนะแล้วโอ้ยิงไม่โดนกากจังวะ
โอ้นิ้วแก โอ้นิ้วแก
โอ้ ภูเล่า Amazing Bro ภูเล่า
เราอะไรเนี่ย
อ่านชื่อ lucky block ไม่ออกเฮ้ยได้หมวกมา
หุย
หมวกอะไรก็ไม่รู้
หุย หุย หุย
หุยอะไรหลายเฮ้ยยังเลย
หุย หุย
เฮ้ย เฮ้ย
หุยหานิ้วแก
เออ อันนี้โอเคแบบว่าอะไรวะ
ไม่เคยเล่น Street Fighter หรอ
ไม่เคย
เกิดไม่ทันไม่เกิดไม่ทันวะ
เล่นเกมไหนสักนั้นเฮ้ยได้อะไรมา พิงค์ขนมปัง โอ้โหโอเคกลับมากันต่อเมื่อกี้อยู่เกมก็หลุดอะแค่กินไอ้ขนมปังนี้เข้าไปแบบหลุดเลยอะส่วนบอยมันก็ไม่ได้ทำอะไรมันไปวางบล็อกสลามแล้วก็โดดเล่นโง่ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> อะไรเฮ้ยบินได้ไงอะ game mode เหรอ
ค่ะ
จากแม่งไม่สนใจหรอก
กูเป็นพระเจ้า และกูก็เป็นพ่อมึงด้วย
โอ้ย เกลียดมันตีไกลอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ lapis
แล้วประเด็นคือกูเลือกแบบ
เฮ้ย ได้เปิ้ลมาว่ะ เฮ้ยบินได้ด้วย อุ้ยตีบอลแล้ว drop ยามาว่ะเป็นยา jump boost วีรู้สึกว่าจะเป็นเลข10อะไรครับอะไรครับ
กูว่าไม่ต้องสู้กับออฟวันแล้วมึงสู้กูมา
<laughs> ยิงดิ อะไรอะอะไรอะครับทำอะไรอะครับ โอเคเปิดดีกว่าเสียเวลานะเสียเวลาคนทำมาหากิน อะไรจ๊ะ
ที่เลยทำไมอ่ะ
ใครเลอโอเคเราเอา Nether Star บวกนะครับ
นิสัย เด็กเกลียดแล้วมึงรู้เปล่า
อะไรนะ
เด็กเขาเกลียดมึงแล้วมึงรู้เปล่ามึงเลยอย่างนั้น
เดี๋ยวโอ้โหแล้วเราเปิด lucky block ได้มาเพิ่มบ้านโหล โอเคเรามาลองเปิดดูดิจะได้แหละอ๋อ บอยยิงกับเมื่อกี้
ทำไมไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรระเบิดเลยวะ
เมื่อกี้กูระเบิดนะโหลเฮ้ยได้แครอทมาว่ะ
เป็นไปไม่ได้ เฮ้ยทีเดี๋ยว
<laughs> อะไร
ของตก
โอ้ย
คอมึงเขา
อ้าว เดี๋ยวอันนี้มัน drop มาได้ไง งงเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ก็มาเองเอาได้นี่มาอีกแล้ว
เสกเร็ว ไอ้ชั่วเสกเร็วชั่วมากจะไม่ดี
โอ้โหได้มารัวๆเลย ใครเสกไอ้บ้า
ขโมยดาบ 100,000ผมขโมยดาบ100,000ผมไม่ชั่ว
เหรอเมื่อขโมยโอ้โห
เดี๋ยวคอมเมนต์คลิปนี้ก็เยอะกว่าปกติอ่ะ
เอ้ยเอามันช้าครับผมได้มาแล้วโอ้โหได้ดาบ
เราลืมบอกอะไรบอกว่าที
40 ล้านมาลืมบอกอะไร
ออฟฟอร์วันไม่ได้เท่าไหร่
ไม่บอกครับหมกปล่อยให้เดา เฮ้ยหูปล่อยให้งงไงเฮ้ยโอ้โห หูได้ของโหมาเลย lucky block นี่มัน OP มากเลยอะ มา เราโยนเพชรแล้ว
โชลิวกัน
มึงจะเอากูใช่ไหมมันจะไม่มี skill จะมึงจะไม่เลิกตีกูเลยฮะกูถามจริงเด้อ
อ่ะ ก็มาดิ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 กลับก็มาดิกลับ
โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยโอเคเราเปิดตรงนี้ดีกว่าเราอย่าไปสนใจโอ้โห อ้ว เดี๋ยวนะบอยเมื่อกี้เห็น TNT ไหม
เห็นนะ
แล้วทำไมมันไม่ระเบิด
มันไม่ระเบิดเข็ดใช่ไหม
เออจะยิงกูอีกนานไหมฮะเนี่ย อุ้ยมึงอัดคลิปแกล้งกูใช่ไหม
อ่านคลิปไม่ได้แล้วไม่ได้อ่าน
เอ้ยขยันยิงนะเราอะ
ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่าน
เออโอ้ยไอ้ซอมบี้
มันคือกู มันไม่ระเบิดอ่ะสมมติเป็นดอลลาร์ซอมบี้
เออ <laughs> โอ้ย
ว้าว
เธอต้องพูดว่า backpack
จะตอบกูเหี้ย
เดี๋ยว
อุ้ยสัตว์ดูอุ้ย
เอ้ยได้ปืนมาละมาเสร็จโจรฮะเสร็จพี่โจร มันก็ไม่มีอะไรนะมันเป็นปืนธรรมดา
เซนเซอร์ด้วยนะ
นะฮะ
ผมจะพยายามพูดเพราะขึ้นนะครับเพราะว่าเด็ก
โอ้ย ไม่ฆ่าแล้ว เดี๋ยวไม่จบกับกูใช่ไหมเนี่ยตึกนี้มึงจะเอากูใช่ไหมเนี่ยมันไม่แรงเลยอะยิง
อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูตี
เมื่อกี้ยิงก็ได้เอฟเฟกต์อะไรอะ
ติดมือแหละ
ขอติดมืด โอเค มา
สงสัยโดบยามากเกินไป
<laughs> โอ้ยโอ้โหบอย Nether Star เก็บไปบวกได้นะ Nether Star ตั้งแบบโอ้โหหนึ่งกองเลยแต่เราไม่เก็บเยอะนะเดี๋ยวมันโกงกันไปเอ้ยอันแน่ เป็นไงชุดพี่ไอ้น้องบินได้ด้วย <laughs> มันก็มีป่ะ เอ้ยได้ปืนมา โอ้ยโอ้ย
โอ้คอม
<laughs> นี่ไงระเบิดละ โอ้ยกูเปิดอะไรก็ได้ lucky block มาเพิ่มอีกแล้วบอย
ปืนกูมันยิงนะเดี๋ยวตายเลยมั้ง
บอยบอยบอย บอยบอยมานี่มานี่มาดูนี่ก่อนมานี่มานี่มานี่
ว่า
เก็บแล้วไปเก็บแล้วเก็บแล้วดูนะเก็บแล้วดูเปิดให้ดูหน่อย เปิดให้ดูหน่อย อ้าว
ยังไงก็ได้ดีอ่ะเพราะว่ากูเป็นคนดวงดีไง
อ้าว อ้าวไหนเราลองบ้างดิ
และนี่คือแบบคือก๊อตอะทีตีกูเลยมึงไงมึงก็ตาย
อ้าว
คือกูแตกเลยสัตว์
<laughs> อันนี้กล่อง 7,000 บวกนะ เอ้า อะไรวะเออเสียเวลาวะ
เออมึงคิดมึงกูเลยฮะกูก็รอดูเพื่ออะไรวะ
ไม่เป็นกระเด็นน่ะ
เตียงเก่งไหม
อ๋อไม่ใช่ knockback
กระเด้งเอากระเด้งกระเด้ง
อะไรกางเกงมีแล้วกางเกงเนี่ยอะ
กระเด้ง แม่ของกูดีกว่า
ไม่ของมึงกากกว่ากูไม่เก็บไม่เก็บของมึง
ต่อยกับกูดีกว่าไหม
<laughs> โอ้ได้อะไรมา
ทำไมพี่บอยเกี้ยวกัดจะเลยคะ
เกี่ยวกาดแล้วแย่มาก
ก็เพื่อนมึงอะ
มีเพื่อนได้เหรอเราอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ยชุดสีเขียวน่ารักเฮ้ยไม่ใช่น่ารักสวยน่ารักหาเลยล่ะ
อุ้ยชมเขาว่าน่ารักเนี่ย
โอ้ย
เขาเขินอ่ะ
นี่ก็เล่นตามเหลือเกินนะเราอะ
เขาเขินจังเลยที่รัก
ชุดนี้บินไม่ได้ต้องใส่ชุดนี้ถึงจะบินได้นะ
ใน สุดทีก็พูดออกมาแล้วนะผมภาษาจะปิดเป็นความลับทีก็พูดออกมาก่อน
เดี๋ยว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 
มึงจะใส่อะไรวะกูเป็นได้ที
เฮ้ย อะไร เรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกู
ได้เกี่ยวเราก็เชียร์เลยเสียเลย ไอชื่อแบบ
ได้อะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ยอะไรหลายเฮ้ยจัง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออกมาละมาดิ
เราต้องเอาดาบที่แรงที่สุดของเรา คือมันเป็นอมตะนะชุดพวกเนี้ยคือมันไม่มีวันแตกด้วย ก็คือ all for one ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าใครเป็น number one นะฮะ
เอา for one and number one วะ
<laughs> ชุดไหนดีกว่าวะไม่รู้อะชุดนี้ใส่ชุดนี้แล้วกันมันดูได้เอฟเฟกต์เยอะกว่าแต่มันแค่บินไม่ได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ผมไม่ค่อยอยากบวกมากนะเดี๋ยวมันโกงกันไปแค่นี้มันก็แบบเราชนะแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหลายเฮ้ยจังวะมึงตีกูไม่ได้หรอก โอ๊ยเอา แอนนิกกำลังจะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นิกระเบิดอ่ะโอ้โหดูนิกระเบิดมึงไม่ตกใจเหรอบอยมันลงลูกใหญ่นะแล้วตัวกูก็บั๊กกันเนี่ยฮัลโหล
ไม่นั่นระเบิดนั่นไอ้นี่เวงนั่นคือแบบท่าไม่ตายเวง
โอ้โห
จริงกูก็ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายหรอกแต่ว่าแบบคือมึงอยากเห็นไอ้กูเลยลงแบบปล่อยละฉาลงยาตุ้ม
โอเคเอ้ย อยากเห็นตอนไหนว่ายังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าวเหรอ
เออ
มโนกูมโนเองทำไมอ่ะต่อยปะ
<laughs>
เกี่ยวกาดอย่างวะเด็กก็บอกพี่บอยเกี่ยวกาดจะขาด
ใช่อันนี้ได้บอลมาฮะโอ้ยโอ้ยไม่น่าปลาเลย เฮ้ยปลาแล้วมีของดรอปเหรอ
บอลที่แบบ
อ๋อไม่ใช่ อะไรของมันวะงง
มันมุกด้วย
16กล่องอะนะคือตอนเนี้ยตัวกูบั๊กฮัลโหล
25 เฮ้ยมึงต้องรีแล้วงั้นออฟฟอร์ตีมไม่เข้าหรอ
ไม่เป็นไรกูให้มึงสู้แทนกู
โอ้โหมึงส่งตัวแทนอย่างกูไปสู้ออฟฟอร์วันนี่เขาโหดมากเลยนะได้ข่าวในอนิเมะ
แต่ตอนเนี้ยของเต็มตัวเนี่ยฮัลโหลมึงเต็มตัวบ้างไหมเนี่ยฮะแต่
เต็มนะ
เออถ้ามีของไม่เก็บ
ไม่ถึงไขมันอะเต็มตัวเลย
ไม่ใช่คนละของ เนี่ยดูของเต็มตัวเลยมีแต่ดาบหัวทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ดาบ โอ้โห 15,000 ไม่เป็นไรทิ้งไป
ทีกูไม่ได้ดู
ไม่อยากดูอันไหนดีกว่าไม่รู้อะใส่นี้แล้วกัน ทิ้งไป
ที
อุ้ย อะไร
มีอะไรบอกรักนะ
แต่กูไม่รักมึง
เขินออกที่รัก
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวเด็กก็จิ้นนะเขาเขินนะทีขา
โอ้ยโอ้ยมีแต่เพื่อทำให้คนจีนเนี่ยฮัลโหล
โอ้ลิชิ ไม่ก็โอ้โหทีมของใครวะเนี่ย
<laughs> ของกูเองเป็นไงล่ะ
มึงเปิดให้หมดเลยนะ
ใครจะไปนั่งเปิดโอเคตอนนี้เราก็เปิด
กู
Lucky Block กันหมดแล้วนะฮะพี่บอยหมดหรือยังเดี๋ยวเราก็ไปเจอแล้วพี่บอยเปิดเสร็จกันนะครับผมโอเค
ใคร นะครับผมก็ไปเจอตอนเสร็จนะครับผม
ไปเลยครับผม
โอเคไอ้สัตว์ อยากจะลองมึงจะเหลงกับกูเกินไปละที
เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราก็จัดของเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสู้กับ All for One กันนะบอยได้เอาที่ขุดมาหรือเปล่าเนี่ยว่าไม่ได้เอามาแน่เลยกูไป
เฮ้ยระดับกูแล้วทีเฮ้ยกูสวยกว่ากู
แล้วมาบอกตอนที่กูเดินไปเสร็จแล้วเนี่ยโอเคมาเปิดซิงเลย
เฮ้ยเขาไปทำอะไรเราเขาเป็นมิตรเขาเป็นมิตรเขาเป็นมิตรเดี๋ยวเขาเป็นมิตร
ใช่ตอนนี้เขายังเป็นมิตรอยู่เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่
เฮ้ยทำไมเขาลอยอ่ะ
เห็นไหมเขา บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน เอาใหม่เอาใหม่โอเคห้ามใส่ชุดแล้วกันนะแต่ถ้าใส่ชุดมันก็ตายนี่หว่ามีชุดไหนที่มันไม่ลอยไหมอะบอยชุดนี้ลอยไหม
นี่ไม่ต้องใส่ชุดไม่ต้องใส่ชุด
โอเค โอเคบอย <laughs> บอยกิน item
นี่ฮะ
โอเคพร้อมยังกินเสร็จยัง
กินแล้ว
1 2อ่ะ เดี๋ยว ทำไมมันตายรอบเดียวมันตายเลยฮัลโหลเกมหลุดอีกแล้วเกมขยันหลุดมากเลยโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาผมว่าเรามารีบสู้กันดีกว่าเมื่อกี้มันจบเร็วเกินไปอะบอยบอกแล้วให้เอามือธรรมดาตีก่อนน่ะโอเคมาละมา อุ้ยอุ้ย
โอ้ชักชัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวทำไมตีรอบเดียวแล้วหยุดตีล่ะอ้าวโอ้โหเฮ้ยเขาตีรถเยอะอยู่นะรถเป็นแถบเลยอ่ะ
โอ้ชักโอ้ชัก
นี่อ้าวทำไมกูตีมันไม่ได้อ่ะ
โอ้ชักโอ้ย ทำกูติ กูตีมันไม่ได้
อ้าว ทำไมกูตีมันไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวเอาเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย มันแยกร่างมันแจ้งขาแยกร่างมันแยกขาแยกร่าง
เอ้ยมันใจกระถายอย่างล่าง
ปิชา
ทำไมกูยิงมันไม่ได้
ฉากลึก
ทำไมกูยิงมันไม่ได้ทำไมกูยิงมันไม่ได้
แพ้ว่ะ
ทำไมกูยิงมันไม่ได้ บอยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงเอากูมาแพ้ กระถา
ยิงมันไม่ได้จริงๆเหรอ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่กูยังไม่โดน
เอ้ยตายตายตาย เอ้ยเมื่อกี้มันตายเมื่อกี้มันตาย เอามัน
ไม่เราแพ้แล้วเราแพ้แล้ว
เมื่อกี้มันตายเมื่อกี้มันตายเมื่อกี้บอยยิงมันตายเป็นหนึ่งตัวเนี่ยมันเกิดมาแล้วนี่ตายตายแล้วตายแล้วโอ้โหก็ นะผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแหละเหมือนกันนะก็ยังไงสำหรับ อะไรนะ All for One ก็มีประมาณนี้นะครับอยู่ๆก็มันก็ตีไม่ได้ก็งงเลย
คือมันเป็นตัวละครที่อาถรรพ์เว้ยมันเป็นตัวละครอาถรรพ์มันตีไม่ได้แล้วมันก็ใช้ยากำพลัง
ใช่ เห็นบอยว่ามันเป็นอมตะนี่ ใช่ไหม
ใช่
บอยบอกว่ามันเป็นอมตะนี่ก็เป็นอมตะที่เราตีมันไม่ได้นะแต่เรามีพลังพิเศษก็คือมันคือปืนนี่แหละ
ใช่เป็นภาษา ใช่
<laughs> ยิงมันตาย <laughs> นั่นแหละ <laughs> โง่
ยังไงเราก็แพ้แพ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเรียกออไม้มาเจอกูไอ้สัตว์
ชนะ เราชนะก็เราฆ่าไปตอนแรกตายแล้วเราก็แบบมาลองอ่านอีกรอบนึงเพราะมันจบเร็วเกินไปไง โอเคครับยังไงสำหรับคลิปสู้กับ All for One วันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปแล้วกันนะครับนะกว่าจะลากพี่บอยมาได้นี่ก็ประมาณ10 กว่าปีนะกว่ามันจะมานะโอเคไปละครับบ๊ายบาย
ช่องพี่บอยอยู่ใต้ description อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพี่บอยด้วยไว้เจอกัน